หลังจากทำเวรเสร็จ อลิเซียเดินมาหยิบชุดว่ายน้ำที่เธอลืมไว้ในล็อกเกอร์ เธอเหลือบไปเห็นควันกำลังพุ่งออกมาจากห้องน้ำห้องหนึ่ง
เอ๊ะ นี่ก็เย็นมากแล้ว ยังมีคนอยู่อีกเหรอ
เธอเดินผ่านห้องนั้น เห็นช่องว่างระหว่างม่าน ทำให้เธออดไม่ได้ที่จะเหลือบดู เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทั้งตัวกำลังเต็มไปด้วยฟอง ยืนอยู่ใต้ฝักบัวในท่าที่ยืนกางขาอยู่เล็กน้อย มือข้างหนึ่งกำลังถูอยู่ที่หน้าอก ในขณะที่มืออีกข้าง ค่อยๆเลื่อนต่ำลง ต่ำลงจากหน้าท้อง ลงมาเรื่อยๆ อลิเซียไม่สามารถถอนสายตาจากภาพตรงหน้านี้ได้ เธอรู้ได้ในทันทีว่าผู้หญิงคนนี้กำลังทำให้ตัวเองมีความสุขอยู่ เธอคิดในใจว่า
หืม ใหญ่ผู้หญิงแสบคนเนี้ยเป็นใครกัน
เรื่องมันเริ่มจากไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ในขณะที่พวกผู้ชายกำลังซ้อมบาสกันในโรงยิม
ส่งมา ส่งมาทางนี้
นักกีฬาบาสเกตบอล2ทีมที่วิ่งอยู่ในสนามกำลังวิ่งส่งลูกบาสกันอย่างดุเดือด
เฮ้ย รับได้แล้ว ฮึบ โอ้ยโถยนางพีชนางผมมัน นักกีฬาโรงเรียนเขาซ้อมกันอยู่ แกไปเล่นไกลๆเลยไป
กลุ่มนักกีฬาบาสเกตบอลประจำโรงเรียนตวาดใส่พีทหญิงสาวเรียบร้อยใส่แว่นออกแนวเนิร์ดๆที่มายืนเกะกะขวางทำให้โดนชนจนล้มคนในสนามต่างหัวเราะกันคิกคักบวกกับเสียงสาวๆกองเชียร์ที่โห่ไล่
ฉันขอโทษ
พีทรีบเอ่ยปากและเดินหนีไปอย่างอายๆก่อนที่เธอจะเดินออกไปซ้อมที่อื่น ทุกสายตาที่มองมา มองราวกับว่าเธอเป็นตัวประหลาด พีทหรือเพี้ยนหญิงสาวตัวประหลาดเป็นฉายาที่เพื่อนคนอื่นๆมักจะตั้งให้เธอด้วยความเนิร์ดและเธอไม่ค่อยสุงสิงกับใครทำให้เธอไม่ค่อยมีเพื่อนสักเท่าไหร่ ในช่วงตอนเย็นเธอต้องออกมาซ้อมบาสเกตบอลในโรงยิมเพื่อสอบซ่อมในวิชาพละที่เธอสอบตกเพียงคนเดียวในห้องเธอเริ่มซ้อมตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงหัวค่ำจนนักเรียนคนอื่นๆเริ่มทยอยกลับบ้านกันไปเกือบหมด
<sighs> พอแค่นี้ก่อนละกัน เหนื่อยชะมัด
พีทโยนลูกบาสลูกสุดท้ายลงห่วงด้วยอาการเหนื่อยล้าก่อนจะเดินไปหยิบผ้าขนหนูเช็ดหน้าเช็ดตาที่เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อและเดินตรงเข้าไปที่ห้องอาบน้ำ หลังจากฝึกซ้อมอย่างหนักพีทรู้สึกว่าน้ำที่ไหลมาช่วยชะล้างความเหนื่อยล้าที่มี ในห้องอาบน้ำรวมหญิงของโรงเรียนเสียงน้ำจากฝักบัวที่เปิดเพียงห้องเดียวไหลกระทบลงสู่พื้น
<sighs> สบายจังเลย
พีทอาบน้ำชำระล้างร่างกายที่สกปรกมาทั้งวันน้ำใสไหลเย็นจากฝักบัวได้ชำระล้างสิ่งสกปรกและความเครียดที่สะสมมาให้ผ่อนคลายไปชั่วขณะเมื่อน้ำชโลมจนไปทั่วทั้งตัวจนตัวเปียกได้ที่พีทเริ่มหยิบสบู่ก้อนกลิ่นหอมก่อนละเลงลูบไล้ไปทั่วทั้งตัวแบบไม่หยุดด้วยความผ่อนคลายที่เกิดขึ้นจนกระทั่งพีทบังเอิญไปสัมผัสกับจุดจุดหนึ่งของเธอที่เธอไม่เคยได้สังเกตมาก่อนทำให้พีทเกิดอารมณ์ความรู้สึกบางอย่าง เธอไม่แน่ใจว่าความรู้สึกที่มีอยู่มันคืออะไร ทำไมมันรู้สึกดีจัง เธอได้แต่สงสัยและอยากจะลองสำรวจอาการที่เป็นดูอีกครั้ง พีทมองซ้าย มองขวา เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในห้องน้ำเพียงคนเดียวจริงๆ เธอเริ่มสัมผัสไปที่น้องสาวของตัวเองอีกครั้ง ทั้งๆที่ในใจมีเสียงต่อต้านว่าเธอกำลังจะทำในสิ่งที่ไม่ควร เธอไม่แน่ใจว่าคนอื่นๆในวัยเดียวกับเธอเขาทำแบบที่เธอกำลังจะทำไหม เธออยากรู้ว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่ ขณะที่เธอกำลังจะสำรวจน้องสาวอีกครั้ง เธอก็รู้สึกว่าสิ่งที่กำลังจะทำมันไม่ถูก เธอเลยรีบสะบัดมือออกมาอย่างรวดเร็ว ทำให้ขวดแชมพูมากมายที่วางตั้งไว้ร่วงตกลงมาสู่พื้นจนส่งเสียงดัง
เป็นอะไรหรือเปล่า
ว้าย พีทสะบัดเสียงออกมาอย่างตกใจเมื่ออยู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งโผล่เข้ามาในขณะที่เธอกำลังยืนกางขาอยู่อย่างอึ้งๆ
เธอนี่ตลกดีนะ ฉันเห็นเธอยืนด้วยท่าแปลกๆตั้งแต่ฉันเข้ามา เลยไม่กล้าขัด แต่พอได้ยินเสียงของตก ฉันก็กลัวว่าเธอจะทำอะไรเพลินๆจนลื่นล้มลงไปน่ะ ไม่เป็นไรก็ดีละ งั้นฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยว หยุดก่อน เธอหมายความว่ายังไง ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
ไม่ได้ทำอะไร แต่ที่ฉันเห็น เหมือนเธอกำลังสำรวจกลีบดอกไม้ของเธออยู่นะ
เธอจะบ้าเหรอ ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะแล้วก็ช่วยส่งผ้าเช็ดตัวให้ฉันหน่อยได้ไหม
อลิเซียหยิบผ้าเช็ดตัวที่แขวนอยู่ตรงผนังส่งให้พีทเราก็อดไม่ได้ที่จะแอบสำรวจรูปร่างของพีทไล่ตั้งแต่นิ้วเท้าขึ้นไปที่เนินขาช่วงเอวที่โค้งเว้าไปจนถึงไหล่ที่บอบบางต้นคอที่เนียนขาวโดยรวมแล้วมันดูสมบูรณ์แบบไปหมดก่อนที่เธอจะยื่นผ้าเช็ดตัวให้พีทอย่างอ้อยอิง
ฉันไม่รู้ว่าเธอเห็นอะไร แต่ฉันไม่ได้ทำอย่างที่เธอคิด
พีทบอกขณะที่เช็ดต้นขาของเธอก่อนที่จะห่อตัวด้วยผ้าเช็ดตัว
โอ๊ย เธอเป็นอะไรเนี่ย ทำไมต้องเสียงดัง เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติ ใครๆเขาก็ทำกัน
จากนั้นทั้งคู่ก็เดินไปนั่งคุยกันที่เก้าอี้ที่พีทวางของของเธอไว้ อลิเซียนั่งลงเอาหลังพิงกำแพง มองพีทที่กำลังแต่งตัวอย่างเพลิดเพลิน
เรื่องปกติเหรอ ฉันว่าเรื่องแบบนี้มันออกจะน่าอายด้วยซ้ำ
นี่เดี๋ยวก่อนนะ เธอมาจากโลกไหนกันเนี่ย การช่วยตัวเองมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่เห็นจะต้องอายตรงไหน มีข้อดีตั้งเยอะ แถมยังฟินสุดๆ หรือเธอจะเถียงล่ะ
ปกติเหรอ ฉันว่ามันน่าอายมากเลย อยู่ๆ ฉันก็เกิดความรู้สึกบ้าอะไรก็ไม่รู้ ถึงอยากลองสำรวจดูอีกครั้ง
เธอนี่มันตลกชะมัด ดูทำหน้าดิ เหมือนเด็กแอบกินขนมแล้วโดนจับได้ อย่าบอกนะว่านี่เป็นครั้งแรกของเธอ
ครั้งแรกอะไรกัน ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
ฮึไม่ทำก็ไม่ทำ ทั้งที่มันเป็นเรื่องธรรมชาติแท้ๆ รู้ไหม ฉันทำครั้งแรกอะตอน12นะ
ฮะ12เธอทำยังไง แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าต้องทำอ่ะ เออ คือฉันแค่ถามไปอย่างนั้นแหละ
เอาปะล่ะ เธออยากให้ฉันลองทำให้ดูปะล่ะ
พีทเบ้หน้าเหยเก
โอ้ยหลอกเล่น ดูทำหน้าเขาสิ เอาเป็นว่าเรื่องนี้มันไม่มีวิธีตายตัว เธอแค่ต้องลองด้วยตัวเองว่าแบบไหนที่จะทำให้เธอฟินที่สุด บางคนแค่มืออย่างเดียวก็พอ แต่บางคนนะ ต้องมีของเล่นมาช่วยด้วย อย่างที่เธอบอกไงแล้วว่า คนแต่ละคนไม่เหมือนกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเปิดใจ และลองทำ ปล่อยไปตามอารมณ์ ถ้าเธอเอาแต่คิดว่าเรื่องนี้มันผิด เธอก็จะกลายเป็นแบบพวกแก๊ง just kidding บ้าบออะไรนั่นน่ะ ที่ถ้าพวกนั้นรู้จักการช่วยตัวเองบ้าง ก็คงไม่น่าดำคล้ำเครียดไปหานักจิตบำบัดกันยกแก๊งหรอก
เออฉันก็แค่คิดว่าการจะทำแบบนี้มันแปลก
ฟังฉัน อ่านปากฉันดีๆ มันคือเรื่องธรรมชาติ ใครๆเขาก็ทำกัน ไม่มีใครเขามาล้อเธอหรอก ฉันจะบอกให้นะว่าแม่พวกนั้นน่ะเคยทำกันมาทุกคน ไม่นึกเลยว่าฉันจะได้มาเจอยูนิคอร์น
ๆยูนิคอร์น
ก็สาว virgin แถมยังไม่เคยช่วยตัวเองแบบเธอนี่แหละ ถ้าเธอไม่ลองดู เธอก็กำลังจะพลาดครั้งใหญ่เลยนะ เหมือนเกิดมาแล้วเห็นช็อกโกแลตที่แสนหวานตรงหน้า แล้วไม่หยิบชิม เธอก็จะพลาดของอร่อยในชีวิต เอาเป็นว่าวันนี้ตอนเธอกลับบ้านไป ลองคิดถึงสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกวาบหวิว ภาพใครสักคนที่แวบเข้ามาในหัว จะเป็นหญิงหรือชายหรืออะไรก็ได้ ลองจินตนาการว่าเขาทำอะไรเธอ หรือแบบเธอทำอะไรทะเลนทะเลนคนนั้นดูก็ได้ เอามือถือมานี่มา เอาไลน์ฉันไป ถ้าทำแบบนี้แล้วเป็นยังไงอ่ะ อย่าลืมไลน์บอกฉันด้วยล่ะ หรืออยากได้คำปรึกษาอะไรเพิ่มเติมอ่ะก็โทรมาละกัน ฉันไปก่อนนะยายยูนิคอร์น
แล้วอลิเซียก็เดินออกไป พีทมองตามกระโปรงสั้นจูที่สะบัดขึ้นลงตามแรงเดินของอลิเซียอย่างละสายตาไม่ได้เธอรีบดึงสติกลับมาและเริ่มเก็บของใส่กระเป๋าในหัวของเธอตอนนี้ตีกันยุ่งเหยิงไปหมดความเชื่อที่เธอเคยถูกปลูกฝังและเชื่อมาทั้งชีวิตว่าเป็นผู้หญิงช่วยตัวเองไม่ได้การทำแบบนี้เป็นเรื่องน่าอายและน่าขยะแขยงถูกเด็กสาวที่เพิ่งเดินจากไปสั่นคลอนในใจมันก็เริ่มคล้อยตามคำแนะนำนั้นเธอก็อยากลองจะทำตามคำแนะนำนั้นดูสักครั้งแต่เธอก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีเธอไม่รู้ว่าเธอจะจินตนาการถึงอะไรหรือใครที่จะทำให้เธอรู้สึกวาบหวิวได้ถึงจะมีเสียงแย้งในหัวว่าไม่ดีแต่เธอก็ยังรู้สึกอยากลองเธอรูดซิปปิดกระเป๋าพร้อมกับคิดในหัวไปด้วยว่าเธอจะจินตนาการถึงอะไรดีตอนนี้สิ่งเดียวที่ผุดขึ้นมาในหัวก็คือกระโปรงและโคนขาอ่อนของอลิเซียที่กำลังเคลื่อนไหวไปมาแต่ก็ยังมีเสียงในหัวที่อยู่กับเธอมานานคอยแย้งอยู่ดีว่ามันไม่ควรทำ
ฮ่า สับสนจัง คิดแล้วปวดหัวชะมัด
พีทที่กำลังเดินออกจากโรงยิมเหมือนหลุดเข้าไปในโลกของตัวเองที่ในหัวมีแต่ภาพน่องซ้ายน่องขวาของอลิเซียที่กำลังเดินสลับไปมาเธอเดินยังไม่ถึง19ก็เจอเข้ากับแก๊ง Just Kidding จริงๆน่าจะเรียกว่า Just Bullying ซะมากกว่าแก๊งนี้ชอบแกล้งจนถึงขั้นรังแกคนอื่นเป็นประจำซึ่งหลังจากก่อกวนจนหนำใจแล้วกลุ่มนี้ก็มักจะพูดพร้อมกันว่า Just Kidding หัวหน้าแก๊งนี้เป็นนักบาสเกตบอลดาวรุ่งของโรงเรียนส่วนแฟนสาวของเขาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ทั้งที่สมาชิกในกลุ่มส่วนใหญ่เป็นนักกีฬาแต่พวกเขากลับไม่เคยมีน้ำใจนักกีฬาพีทถูกแก๊งนี้รังแกอยู่บ่อยๆซึ่งเธอเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มนี้อาจเพราะสไตล์การแต่งตัวที่แตกต่างหรือนิสัยชอบเก็บเนื้อเก็บตัวของเธอไม่ว่าสาเหตุจะมาจากอะไรตอนนี้พีทก็เปรียบเสมือนเป็นลูกกวางน้อยที่อยู่ท่ามกลางฝูงไฮยีน่าเป็นที่เรียบร้อย
ยายเพี้ยนยายตัวประหลาด รอยานแม่มารับอยู่เหรอ
และอีกสารพัดคำต่อว่าถากถางที่ถูกพ่นใส่เธอแบบไม่ยั้งเธอพยายามข่มใจแล้วเดินก้มหน้าฝ่าวงล้อมออกไปแต่ไปได้ไม่เท่าไหร่พีทก็สะดุดกับขาใครบางคนจนล้มหน้าคะมำลงไปแล้วเสียงพูดว่า just kidding ก็ดังขึ้นพร้อมกันตามด้วยเสียงหัวเราะคืนใหญ่ เธอนั่งแล้วก้มลงมองขากับแขนที่ถลอกแล้วบอกกับตัวเองว่า
วันนี้คงเจ็บตัวอีกแล้วสินะ เอาน่า ถ้าไม่ตอบโต้อะไร พวกเขาก็คงจะเลิกแกล้งกันไปเอง
นี่พวกนายทำอะไรน่ะ
เธอได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งดังอยู่ข้างหน้าเธอ
เปล่าซะหน่อย ฉันก็แค่อยากจะช่วยให้ยายเฉิมนี่ลุกขึ้นน่ะไปกันดีกว่าพวกเรา
เธอเห็นมือยื่นมาข้างหน้า จึงเอื้อมไปจับมือนั้นเพื่อช่วยพยุงให้เธอลุกขึ้นได้ พอยืนขึ้นได้ เธอก็รีบสำรวจกางเกงตัวโปรด แล้วพีทก็เห็นว่าขาข้างขวาขาดออกเป็นแนวยาว เธอถอนหายใจด้วยความเบื่อหน่าย พร้อมกับปัดฝุ่นตามเสื้อผ้า และดูแผลตามตัว พอสำรวจสภาพเรียบร้อย เธอก็เงยหน้า เตรียมพร้อมจะขอบคุณคนตรงหน้า
ขอบคุณ
เธอยังพูดไม่ทันจบประโยค เขาคนนั้นก็เดินจากไปแล้ว พีทเก็บคำขอบคุณไว้กับตัวเอง และหวังว่าจะมีโอกาสได้ขอบคุณเขาในสักวัน เอ๊ะ ว่าแต่ผู้ชายคนนั้นเป็นใครกัน ทำไมพีทรู้สึกคลับคล้ายคลับคา แต่ก็นึกไม่ออก แต่ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม พีทรู้สึกใจเต้นตึกตักอย่างแรง คิดถึงแค่ตอนที่เขาช่วยฉุดเธอขึ้นมาจากพื้น มือที่แข็งแกร่งของเขาที่คอยฉุดเธอขึ้นจากพื้น ความอบอุ่นจากมือคู่นั้นที่ส่งมาทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าช็อต เธอสงสัยว่า แล้วถ้าเป็นมือนี้ล่ะ ถ้าได้มือนี้มาอยู่บนตัวเธอจะเป็นยังไง เธอคิดว่า เธอรู้แล้วว่า กลับไปคืนนี้ เธอจะคิดถึงอะไร